สวัสดีครับ Infinity RC นะครับ คลิปนี้มารีวิวสินค้าตัวใหม่นะครับ เป็นโมเดลรถเกี่ยวข้าว สเกล 1 ต่อประมาณ 18 นะครับ ตัวนี้เป็นงานสเกลสวยงามนะครับ เป็นพลาสติกทั้งคัน เมื่อก่อนอาจจะมีนำเข้ามาบ้างนะครับ แต่ก็หายไปนาน วันนี้กลับมาแล้วนะครับ ตัวนี้ รถเกี่ยวข้าว งานสเกลสวยงามนะครับ ยกได้หมุนได้ทุกส่วน นะครับ มีตัวผานเกี่ยวข้าวนะครับ ล้อเป็นลานนะครับ ตัวนี้ ถังข้าว ถังเก็บข้าวนะครับ เปิดได้ นี่นะครับ ดีเทลต่างๆนะครับ ตัวนี้ ชัดเห็นชัดไหมส่วนนี้จะเป็นห้องเครื่องนะครับ นี่เป็นสายพานลำเลียงนะครับ เหมือนจริงมาก อันนี้เป็นตัวถังเก็บข้าวนะครับ ส่วนนี้ เป็นส่วนของห้องขับ นะครับ เนื้องานเป็นงานพลาสติก ABS นะครับ อย่างดี แข็งแรงทนทานนะครับ ยี่ห้อสปีด ส่วนตัวนี้ เป็นตัวสำหรับ บรรทุก ตัวผานเกี่ยวนะครับ ตัวนี้ ไม่มีอะไรมาก ก็เป็นสเกล งานสเกลสวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขนาดกันนะครับ ขนาดตัวรถ เฉพาะ หัวเกี่ยวนะครับ อยู่ที่ประมาณ 36 เซนติเมตรนะครับ ส่วนความยาวของตัวรถ วัด ประมาณ 44 เซนติเมตรนะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่ครับ ความยาวของตัวรถนะครับ จากหน้าไปหลังสุดประมาณ 44 เซนนะครับ ความสูง อยู่ที่ประมาณ 78 18 จุด ประมาณ 18 เซนนะครับ แล้วก็ความกว้างของตัวรถนะครับ ตัวล้อ ถึงล้อ อยู่ที่ประมาณ 17 เซนนะครับ ราคา 680 บาทนะครับ ตอนนี้เรายังมีสต็อกอยู่นะครับ มีให้เลือกหลายตัว สั่งกันเข้ามาได้นะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสั่งซื้อมาได้ที่ 0618044186 หรือว่าสแกนไลน์ QR Code ที่ขึ้นที่หน้าจอของท่านตอนนี้ ทักแชทกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ